สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ขอ มา บันทึกคลิปนะครับผม ที่ วัดพระธาตุนารายณ์เจงเวงนะครับผม เป็นวัด อยู่คู่บ้านคู่เมือง ของชาวอำเภอเมืองนะครับผม ที่มาช้านานแล้วครับผมก็ กับช่วงนี้นะครับผมก็จะมีงานนมัสการนะครับผม ที่จะจัดขึ้นทุกปีนะครับผม หลังจากที่เสร็จจากงานพระธาตุเชิงชุมนะครับผมพระธาตุพนมนะ ก็จะเป็นงานนมัสการ สุดท้ายนะครับผมของปีเนาะก็คือที่วัดพระธาตุนารายณ์เจงเวงแห่งนี้แหละครับผม วันที่ 22 23 นะครับผมมีนาคม เชิญชวนนะครับผมเพื่อนๆนะครับผม ที่อยู่ใกล้เคียงนะครับผมก็จะมีงานนมัสการมี การฟ้อนรำแห่องค์พระธาตุนะครับผมรอบๆองค์พระธาตุนี้นะครับผมก็ทุกปีเนาะที่ผมได้บันทึกภาพไว้แล้ว ให้เพื่อนๆได้ชมนะครับผม วันนี้พอดีมีโอกาสก็เลยแวะมา วันนี้ขอถ่ายเป็นแนวตั้งนะครับผมเพราะว่า พอแนวนอนแล้วรู้สึกว่าภาพมันไม่ค่อยสวยนะครับผม นี่แหละครับผม องค์พระธาตุนารายณ์เจงเวงที่ สร้างขึ้นมาคู่กันกับ องค์พระธาตุดูมนะครับผมแล้วก็พระธาตุภูเพกนะครับผม อยากให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับผม ก่อด้วย อิฐศิลาแลงนะครับผม ก็สร้างขึ้นมาคู่กันนะครับผมก็มีสามพระธาตุนะครับผม ที่เรียกผมได้กล่าวไว้แล้วครับผมนี่แหละครับผม งานนมัสการก็จะสนุกมากนะครับผมก็จะมีพี่ๆน้องๆนะครับผมที่เป็น ลูกหลานชาวจังหวัดสกลนครนะครับผมก็จะมาฟ้อนรำนะครับผม เดี๋ยวผมจะเดินถ่ายรอบๆองค์พระธาตุให้เพื่อนๆได้ชมนะครับผม กับงานบุญนมัสการนะครับผม ตอนนี้ก็กำลังเตรียมงานกันอยู่นะครับผม ในส่วนของทางวัดด้วยแล้วก็ นี่นะครับผม วันนี้แดดดีนะครับผมแล้วก็มีลมนะครับผม เรียกว่าอากาศเย็นสบายนะครับผม ขอถ่ายในแนวตั้งนะครับผม เพื่อจะได้เห็นองค์พระธาตุเต็มๆนะครับผม ครับผมกำลังเดินรอบองค์พระธาตุ ครับผมเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่คู่กับ ลูกหลานนะครับผมนะคนชาวพุทธเรานะครับผมนะนี่ครับผม ดูแสงพระอาทิตย์นะครับผม ทรงกฎด้วยนะครับผม ผมก็เดินรอบๆองค์พระธาตุนะครับผม สักหนึ่งรอบนะครับผม ก็ประวัติคร่าวๆก็ได้ที่ผมได้กล่าวไว้แล้วนะครับผมพอสังเขปนะ ในวันงานนะครับผมถ้ามีโอกาสก็จะได้มาถ่ายทำให้เพื่อนๆได้ชมนะครับผม กับ อีกหนึ่ง โบราณสถานนะครับผมที่ ลูกหลานชาวพุทธนะครับผมชาวเมืองจังหวัดสกลนครและชาวภาคอีสานนะครับผม กับงานนมัสการพระธาตุนารายณ์เจงเวง สำหรับคลิปนี้นะครับผม ก็ ขอจบด้วยภาพ นี้นะครับผมกับ พระอาทิตย์นะครับผมที่ได้ส่องแสงนะครับผม แล้วก็องค์พระธาตุ ที่ก่อสร้างด้วยอิฐศิลาแลงสวยงามนะครับผม ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ